พี่น้อง เบิ่ง มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ๋ยมีแนวไปเซอร์ไพรส์เมีย เพราะว่าโดนแล้วบ่มีแนวเซอร์ไพรส์เมียจักเทื่อ พ่อใหญ่ตุ๋ยอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาตั้งโดนเด้พี่น้อง นี่ ได้ส่ำนี้ล่ะ โทรศัพท์พี่น้อง เนี่ย เอาไปเซอร์ไพรส์เมียก่อนเด้อ เดี๋ยวเมียสิว่าจั่งใด มาพี่น้อง นำมาเบิ่ง มาเบิ่งสีหน้านำกัน <coughs> เฒ่า เฒ่า
ฮะ
เบิ่ง เบิ่ง แม่นหยัง หยัง แม่นหยังเบิ่งเอา
หยัง
แม่นหยังเนี่ย เจ้าว่า
กล่องโทรศัพท์
เออ
เจ้า
เจ้าอยากได้บ่แม่นติ เจ้าอยากได้โทรศัพท์เจ้าฮ้างแล้วแม่นบ่
แม่น เจ้าเอามาแต่ไส
ว้าย เก็บหอมรอมริบ อุตส่าห์เก็บหอมมาตั้งโดนนี่ นี่เก็บหอมรอมริบมาตั้งโดนนี่ กว่าสิได้ส่ำเนี่ย อ๋อ เจ้าเปิดเบิ่ง เจ้าเปิดเบิ่ง
คือดีแท้ ข้อยกำลังอยากได้พอดีเลย
เออ มีแนวเซอร์ไพรส์
ป๊าด อย่างใหม่เด้อเจ้านี่
เออ
เห็นบ่ เจ้าเอาเงินมาแต่ไส
แนวเซอร์ไพรส์นั่นล่ะ ข้อยก็เงินมื้อนั่นล่ะ ที่เจ้าเอาให้ข้อยมื้อนั่นล่ะ ที่อันเจ้าเอาอันทองข้อยไปจำนั่นน่ะ
อ๋อ
ข้อยก็เลยซื้อโทรศัพท์ให้เจ้าน่ะ
โอ้ คือดีแท้วะ
เออ เปิดเบิ่ง
รุ่นใดวะ เปิดเบิ่งก่อน
นี่แหละเฒ่า เป็นได เป็นได เจ้าดีใจบ่
อิหยังนี่
ฮะ
ใส่โทรศัพท์ อิหยังนี่
ก็อันนี้ล่ะ ข้อยเห็นเจ้าล้าง
สกอตไบรท์
เออ ข้อยเห็นเจ้าล้างอันนั่นมันเก่าแล้ว ข้อยเห็นเจ้าล้างเก่าแล้ว ข้อยเลยซื้ออันใหม่มาให้เจ้าเนี่ย เนี่ย เนี่ยนะ เจ้าว่าข้อยดีบ่ เอา เจ้าว่าข้อยดีบ่ เอา
ข้อยอุตส่าห์ดีใจ
เออ
แล้วเจ้าเอานี่มาแต่ไสนี่ กล่องมัน
กล่องมันข้อยก็เห็นของลูกของเต้าตั้งอยู่โต๊ะนั่นล่ะ ข้อยเลยหยิบใส่มาเลย
โอ้ย เฒ่าห่าเอ้ย สกอตไบรท์มาว่าเซอร์ไพรส์ เฮ้ย
เดือดร้อนขนาดวะ ยังเฒ่า มาแต่ไสนี่
โอ้ ก็อยู่นี่ ไปไส
อัน ขอเงินเนี่ย
ขอเงินไปหยัง
ข้อยว่าสิไปอันนั้นแหม ไปออกเหล้าแหม
โอ้ ไปออกเหล้า
เออ
เอา คือดีแท้ ไปออกเอาอีหลีเด้อ
ออกอีหลีแหล้วเนาะ บ่ได้ตั๋วเด้ล่ะ
อย่าตั๋วข่อยนะ
เออ
เจ้าไปออกเหล้า
เออ
ออกอีหลี
ออกอีหลี
เอาไป 1,000 เลย ค่าน้ำมูกน้ำมัน ออกอีหลีเด้อ
เอามาอีก ค่าน้ำมัน
โอ้ย
รถมันอีกอันเดี
ออกอีหลีเด้อสัน เอาไป เอาไป
อีหลีเลยเว้ยเนาะ
เอา
เออ นั่นละ
เจ้าอย่าตั๋วนะ
บ่ตั๋ว ไปออกเหล้าอีหลี
โอเค โอเค ค่าน้ำมัน
เอา ไป ถ้าเบิ่งโลด คันบ่เชื่อ เอ้ย เถอะ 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 โอ้ เมื่อย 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 ข้อยย่างบ่ฮอดบ้านเด้
เอ้า
ว่าไง โอ้ย ขาดตัวบัน
ก็เป็นจังซี่วะ
โอ้ย เมื่อยแฮงเจ้า
มาเป็นหยัง
ข่อยนอนแน่นี่ หมอน หมอนอยู่ไส
ไสว่าไปออกเหล้า เจ้าคือเป็นหยังมาสภาพนี่
เอ้า ข่อยออกแล้ว
ฮะ
ข่อยออก ข่อยก็ออกให้หมู่ ก็ออกกับหมู่นั่นละ ออก 1,000 2,000 นั่นละ ออกเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย เอา
ว้าย นอน
ไปออกเหล้าซอยหมู่
เออ
โอ้ย หาทางมึงเอ้ย กูก็เสียเงิน 2,000 ไปไกลๆ ข่อย อย่ามาอยู่ใกล้ข่อยเลย ไปหนี โอ้ย ตกล้อ